ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เจียงวู่เฉิงฆ่าฮูฮูโดยลำพัง เด็กหนุ่มปีศาจที่มีผมสีแดงซ่อนตัวอยู่ใกล้กับปราสาทเป็นเวลานานจนเขาได้เห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในนั้น หากเขาไม่ได้เห็นมันด้วยตาตนเองเขาจะไม่มีทางเชื่อเลยว่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียมฟ้าจะสามารถสังหารผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดได้ แม้ว่าฮูฮูจะได้รับความเดือดร้อนจากการลอบโจมตีของเจียงวู่เฉิงในตอนแรกแต่เขาก็ฟื้นตัวได้ด้วยการกลืนโอสถรักษา มันจึงเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่เจียงวู่เฉิงสามารถฆ่าเขาได้ ไม่น่าแปลกใจที่เหล่าศิษย์และเจ้าวังจะกล่าวว่าเจียงวู่เฉิงเป็นสัตว์ประหลาด เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ส่วนยี่ไม่จำเป็นต้องส่งข้ามาที่นี่ เด็กหนุ่มส่ายหัวขณะคิด นิกายโบราณนั้นเต็มไปด้วยสติปัญญา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภายใต้เขตอำนาจของตน ฮูฮูมีธุรกิจที่สกปรกของเขาเขาปิดบังมันค่อนข้างดีแต่นิกายโบราณยังคงค้นพบพวกมันดังนั้นนิกายจะต้องรู้ถึงพลังของเขาก่อนที่จะมอบภารกิจให้ และนั่นคือเหตุผลที่รายงานว่าฮูฮูนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดรวมไปถึงศักยภาพต่างๆของเขาอย่างไรก็ตามซวนยี่ได้ลบคำเหล่านั้นออกจากข้อมูลที่เขาได้รับโดยจงใจ เด็กหนุ่มแอบวิเคราะห์และจากนั้นเขาก็ตัดสินใจที่จะส่งข้อความไปยังซวนยี่ เจ้าวังซวนยี่ เจียงวู่เฉิงได้สังหารฮูฮูโดยลำพังทันใดนั้นเขาก็ได้รับคำตอบตกลง ข้าเข้าใจแล้วเจ้ากลับมาเถอะ เด็กหนุ่มยักไหล่ ซวนยี่จงใจให้เจียงวู่เฉิงต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดแต่เขาก็ยังขอให้ข้าปกป้องลูกศิษย์ของเขาอย่างลับๆเขาระมัดระวังเสียจริง เด็กหนุ่มบ่มขณะที่มุ่งหน้ากลับหลังจากฆ่าฮูฮูแล้วเจียงวู่เฉิงก็พบกับสถานที่อันเงียบสงบเพื่อฟื้นฟูพลังลมปราณของเขาเขาเหลือบไปเห็นสมบัติในแหวนมิติของฮูฮู ข้าต้องบอกว่าสมบัติเหล่านี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เนื่องจากเป็นราชาในเขตนี้มานานแล้ว ฮูฮูจึงร่ำรวยกว่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดแม้ว่าสมบัติเหล่านี้จะมีมูลค่า 340,000 อัญมณีดิบ แต่บางส่วนอาจจะมีประโยชน์สำหรับข้า หลังจากประเมินมูลค่าของสมบัติเล็กน้อย เจียงวู่เฉิงก็กลับไปที่นิกายโบราณ 3 วันต่อมา เขามาถึงนิกายและสิ่งแรกที่เขาทำหลังจากกลับมาคือไปพบอาจารย์ของเขา อาจารย์ข้ากลับมาแล้ว เขายืนอยู่ต่อหน้าซวนยี่และกล่าวด้วยความเคารพ เจ้าทำภารกิจเสร็จแล้วหรือ ซวนยี่มองเขาด้วยรอยยิ้มจางๆใช่ เจียงวู่เฉิงพยักหน้าและโบกมือ กองศพปรากฏขึ้นบนพื้นทันที เป้าหมายทั้ง 11 ประกอบไปด้วยขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นกลาง 6 คน และขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูง 5 คน ทั้งหมดได้ถูกสังหารและนี่คือศพของพวกเขา ส่วนยี่มองไปที่ศพด้วยสายตาเย็นชา ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี เขาถามอย่างไม่ใส่ใจนัก ขอรับยกเว้นก็แต่ที่ข้าต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการฆ่าฮูฮู เจียงวู่เฉิงตอบอย่างตรงไปตรงมา ซวนยี่เหลือบมองเขาพร้อมพยักหน้าเล็กน้อย ยังไงก็แล้วแต่ เจ้าได้ทำภารกิจสำเร็จและนี่เป็นข้อพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของเจ้า ข้าจะยื่นเรื่องเพื่อช่วยให้เจ้าได้เข้าสู่ดินแดนอนันต์ ขอบคุณมากท่านอาจารย์ เจียงวู่เฉิงแสดงความขอบคุณ ไปเถอะ ซวนยี่โบกมือของเขาเจียงวู่เฉิงหันหน้าและจากไปซวนยี่มองแผ่นหลังของเขาด้วยรอยยิ้มที่มีความหมาย เขาสามารถฆ่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดได้แต่เขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นกับข้าสักคำ มันคงจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับฮูฮู หรือเขาพยายามที่จะปิดบังพลังของเขาจากผู้อื่น หลังจากกลับไปที่ภูเขาแห่งการรู้แจ้งเจียงวู่เฉิงยังคงบ่มเพาะต่อไปเมื่อวันเวลาผ่านไปวันที่ดินแดนอนันต์จะเปิดขึ้นก็ใกล้เข้ามา ในที่สุด3 วันก่อนที่ดินแดนอนันต์จะเปิด นิกายโบราณได้เปิดเผยรายชื่อผู้ที่สามารถเข้าสู่ดินแดนอนันต์ได้ทุกครั้งที่ดินแดนอนันต์เปิดขึ้น นิกายทรงอำนาจทั้ง3และนิกายชั้นยอดทั้ง9จะนำศิษย์ที่อยู่ในขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาไปผจญภายในนั้น นี่เป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนอกจากนี้ยังมีกฎบางประการเกี่ยวกับจำนวนคนที่แต่ละนิกายส่งเข้าไปในดินแดนอนันต์ได้ ตัวอย่างเช่นนิกายทรงอำนาจพวกเขาสามารถส่งไปได้10 คนสำหรับนิกายชั้นยอดนั้นคือ6 คนแม้ว่านิกายโบราณจะยิ่งใหญ่กว่านิกายทรงอำนาจทั้งสามในบางด้าน แต่กฎก็เป็นกฎดังนั้นนิกายจึงสามารถส่งศิษย์ไปที่นั่นได้เพียง6 คนเท่านั้น พวกเขาคือหลิวชงซือถูยี่ลั่วยงตงเอ๋อเฟิงและเจียงวู่เฉิงไม่จำเป็นต้องพูดว่าเฟิงนั้นทรงพลังเพียงใด ท้ายที่สุดเขานั้นเป็นศิษย์ส่วนตัวของเจ้าวังทำลายล้างและได้ปรับปรุงพลังของเขาอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มันมีความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดและไปถึงขอบเขตอนันต์ ไม่มีใครแปลกใจที่เขาจะสามารถเข้าสู่ดินแดนอนันต์ลั่วยงและตงเอ๋อเป็นศิษย์ที่โดดเด่นที่สุดในหมู่คนทั้งหมดก่อนที่เจียงวู่เฉิงและเฟิงจะเข้าร่วมนิกาย พวกเขาไปถึงขอบเขตศักดิ์สิทธิ์และฝึกฝนทักษะลับที่ทรงพลัง อนาคตของพวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะยอดเยี่ยมเหมือนกับเฟิง ดังนั้นจึงสมเหตุสมผลที่พวกเขาอยู่ในรายชื่อ สำหรับหลิวชงและซือถูยี่พวกเขาเข้าสู่นิกายมานานกว่า100 ปีและไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นรุ่นเยาว์แต่ทั้งคู่มีพรสวรรค์และพลาดโอกาสที่จะเข้าสู่ดินแดนอนันต์ในครั้งก่อน เมื่อพิจารณาถึงเรื่องนี้ชื่อของพวกเขาก็ถูกใส่ไว้ในรายชื่อด้วยเช่นกัน ในบรรดาคนทั้งสองซือถูยี่อยู่ในขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงแต่เขามาถึงระดับสูงสุดของระดับการบ่มเพาะของเขาและทรงพลังมากกว่าเฟิง ลั่วยงและตงเอ๋อหลิวชงซึ่งอยู่ในรายชื่อนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์สูงสุดอย่างแท้จริง ทั้งห้าคนนั้นแข็งแกร่งและมีศักยภาพมากมาย คุณสมบุติของพวกเขาล้วนไร้ข้อกังขา อย่างไรก็ตามเจียงวู่เฉิงแตกต่างจากพวกเขาเขาอยู่ในขอบเขตเทียมฟ้าและไม่เคยมีใครที่อยู่ในขอบเขตเทียมฟ้าผจญภัยในดินแดนอนันต์มาก่อน ชื่อของเขาในรายชื่อทำให้คนอื่นๆหลายคนสับสนบนที่แห่งหนึ่งในพระราชวังเต๋าบนโต๊ะปรากฏร่างเจียงวู่เฉิงเฟิงหัวหญิงปิงชานส่วนหญิงและวู่ฮวงนั่งอยู่เนื่องจากพวกเขาทั้งหมดมาจากโลกโบราณและถูกนำมาที่นิกายโบราณพร้อมกันพวกเขาจึงรวมตัวกันเพื่อสังสรรค์ ดื่มสุราและพูดคุยกันอยู่เสมอในบางครั้งศิษย์บางคนก็เดินผ่านคนทั้งหกและพวกเขาส่วนใหญ่ก็มองไปที่เจียงวู่เฉิงขณะที่พูดเสียงเบามันน่าเหลือเชื่อมากที่เจียงวู่เฉิงซึ่งเป็นศิษย์ในขอบเขตเทียมฟ้าสามารถเข้าสู่ดินแดนอนันต์ได้ ใช่เจ้าเคยเห็นใครในขอบเขตการบ่มเพาะนี้ประสบความสำเร็จในภารกิจโลกหรือไม่ ไม่แม้ว่าข้าจะมาถึงขอบเขตศักดิ์สิทธิ์มานานแล้ว แต่ข้าก็ไม่กล้าที่จะรับภารกิจเช่นนี้ ครั้งแรกที่นิกายประกาศว่าเจียงวู่เฉิงสามารถเข้าสู่ดินแดนนอนแนนมันก่อให้เกิดข้อกังขามากมายว่าเขามีคุณสมบัติจะทำเช่นนั้นหรือไม่ แต่หลังจากนั้นไม่นานเมื่อผู้ที่กังขารู้ว่าเขาได้ทำภารกิจระดับโลกที่ยากมากสำเร็จพวกเขาก็ไม่กล้าเกิดคำถามอีกท้ายที่สุดแล้วคำพูดทั้งหมดมันเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าจึงจะมีเสียงที่ดังกว่า โดยทั่วไปภารกิจระดับโลกควรจะมอบหมายให้กับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูง และก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถูกทำสำเร็จเสมอไป กล่าวคือใครก็ตามที่สามารถทำมันสำเร็จได้อย่างน้อยก็ไม่มีใครอ่อนแอไปกว่าผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงเหล่านั้นด้วยเหตุนี้พลังและความสามารถของเจียงวู่เฉิงจึงไม่ถูกสงสัยฟังสิเจียงวู่เฉิงมีคนมากมายกำลังพูดถึงเจ้า ผู้หญิงพูดกับเขาด้วยรอยยิ้ม เป็นเวลา8 ปีแล้วที่เรา6 คนเข้าสู่นิกายและตอนนี้คนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเราคือเจ้าและเฟิงปิงชานกล่าวด้วยน้ำเสียงชื่นชมข้าไม่สามารถเทียบกับเขาได้ เฟิงส่ายหัวให้กับคำพูดเหล่านั้นขณะที่มองไปยังเจียงวู่เฉิง เขาสูญเสียความปรารถนาทั้งหมดที่จะไล่ตามเพราะเขารู้ว่าชายคนนี้ได้ไปถึงชั้น 30 ของเส้นทางก้าวสวรรค์ในการแข่งขันภายในนิกาย เขาถูกทิ้งไว้เบื้องหลังและเขาก็รู้ว่าตัวเองดีพอ ช่างมันเถอะพวกเจ้า เรามาดื่มด่ำกันให้มีความสุขเถอะ เจียงวู่เฉิงยิ้มขณะที่ถือถ้วยสุราของเขา ในขณะที่อีกสี่คนกำลังดื่มเฟิงและเจียงวู่เฉิงก็หยุดลงชั่วคราวเฟิงมองไปที่เจียงวู่เฉิงและถามขึ้น เจ้าได้รับข้อความเหมือนกันใช่ไหม ใช่ได้เวลาไปแล้ว เจียงวู่เฉิงพยักหน้าและหันไปหาคนทั้งสี่ พวกเจ้า เฟิงและข้าต้องไปตอนนี้โปรดสนุกกันต่อถึงแม้ว่าจะไม่มีพวกเรา ผู้หญิงตอบเขาด้วยความกังวลตกลง ข้าได้ยินมาว่าดินแดนอนันต์ค่อนข้างอันตราย ดูแลตัวเองและขอให้เจ้าทั้งสองโชคดี เราจะพยายามขอบคุณมาก เจียงวู่เฉิงและเฟิงลุกขึ้นและมุ่งหน้าออกไปเจียงวู่เฉิงและเฟิงมาถึงหลุมมิติขนาดใหญ่ในนิกายโบราณ ในเวลาเดียวกันและหลังจากนั้นไม่นานหลิวชง ซือถูยี่ลั่วหยงและตงเอ๋อก็มาถึงเช่นกันเจ้าคือเจียงวู่เฉิง ชายคนหนึ่งในชุดสีม่วงที่มีออร่าดุร้ายมองไปที่เจียงวู่เฉิง ชายคนนั้นคือซือถูยี่เขายิ้มอย่างอ่อนโยนแม้ว่าจะมีออร่าที่ดูร้าย ในที่สุดข้าก็ได้พบกับอัจฉริยะที่ยิ่งใหญ่ของนิกายเราด้วยตาตนเอง เจียงวู่เฉิงหุบยิ้มเขาสามารถบอกได้ว่าซือถูยี่นั้นเป็นคนที่เป็นมิตรหลิงชงเด็กหนุ่มผมสีแดงนั้นดูแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง ในตอนนั้นเขามองไปที่เจียงวู่เฉิงและดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกๆ เจ้าหนูนี่ เขาอดไม่ได้ที่จะคิดคนรู้แค่ว่าเขาทำภารกิจระดับโลกสำเร็จพวกเขาไม่รู้ว่าเจียงวู่เฉิงได้สังหารผู้เชี่ยวชาญขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดอีกด้วย หลิวชงเป็นคนเดียวที่ได้รับคำสั่งจากซวนยี่เพื่อแอบช่วยเจียงวู่เฉิงอย่างลับๆโดยความบังเอิญเขาได้พบเห็นว่าเจียงวู่เฉิงฆ่าฮูฮูได้อย่างไร เขาจึงรู้จักเจียงวู่เฉิงดีกว่าคนอื่นๆ เจียงวู่เฉิง ในที่สุดเขาก็เปิดปากพูด คำถามที่ข้าจะถามทำให้ข้าสับสนอยู่สักระยะหนึ่ง ในแง่ของการบ่มเพาะพลังเต๋าเจ้าน่าจะเข้าสู่ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ได้แล้ว ทำไมเจ้าถึงยังติดอยู่ในขอบเขตเทียมฟ้า คำถามนี้กระตุ้นความสนใจของอีกสี่คนเช่นกันพวกเขาทั้งหมดมองไปที่เจียงวู่เฉิงเพื่อรอคำตอบของเขา เป็นความจริงที่เจียงวู่เฉิงมีพลังมากพอจะทะลวงเข้าสู่ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ในบางครั้งเจียงวู่เฉิงก็ไม่สามารถสรรหาคำตอบใดมาตอบคำถามได้จากนั้นเสียงหวีดร้องหลายครั้งก็ดังขึ้น พร้อมด้วยการมาถึงของร่างบางคน ในบรรดาผู้มาใหม่ทั้ง8-7 คนเป็นเจ้าวังของพระราชวังเต๋ารวมไปถึงเจ้าวังม่อเถาเจ้าวังไปอยู่และเจ้าวังทำลายล้างที่เป็นอาจารย์ของเฟิง รองเจ้าวังดาบหลิงหยูก็อยู่ในหมู่พวกเขาเช่นกัน ดินแดนณอนันต์เป็นสถานที่แห่งโอกาสและสิทธิ์ของนิกายจะต้องผจญภัยอยู่ที่ชั้นนอกในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในขอบเขตอนันต์จะลองเสี่ยงโชคในชั้นในของมัน ทุกคนมาแล้วไปกันเถอะ เวลาเดียวกับที่เจ้าวังทำลายล้างออกคำสั่ง หลุมมิติก็ถูกเปิดใช้งานทันทีเจียงวู่เฉิงสูดลมหายใจเข้าและรอคอยการผจญภัยเริ่มขึ้น ในตอนนั้นเขาได้รับข้อความจากซวนยี่ อาจารย์ของเขาข้อความนั้นทำให้เขาประหลาดใจ วู่เฉิงเจ้ากำลังเดินทางไปยังดินแดนณอนันต์แต่จำไว้ว่าเจ้าต้องระวังหลังจากไปถึงที่นั่น ทราบแล้ว เจียงวู่เฉิงพยักหน้า ซวนยี่กล่าวตอบพร้อมกับเสียงหัวเราะ นอกจากต้องระวังอันตรายในดินแดนแห่งนั้นเจ้าต้องระวังหลังของเจ้าเมื่อเจ้าต้องจัดการกับผู้คนจากนิกายทรงอำนาจทั้งสามและนิกายอื่นๆ ทำไมกัน การแสดงออกของเจียงวู่เฉิงเปลี่ยนไป ทำไมอาจารย์ถึงพูดเช่นนี้กับข้า พอคิดไปถึงจุดหนึ่งเขาก็คิดบางอย่างออก มีการแข่งขันระหว่างทุกนิกายอยู่เสมอ เป็นไปได้ไหมที่พวกเขาต้องการกำจัดอัจฉริยะจากนิกายอื่นๆด้วยโอกาสนี้ เขาเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน ดังนั้นเขาจึงสามารถคิดออกได้อย่างรวดเร็ว อาจารย์ข้าจะระวังและจะจดจำทุกคำพูดของท่าน เจียงวู่เฉิงตอบในดินแดนอนันต์การเชื่อมต่อทั้งหมดกับภายนอกจะถูกตัดขาด ไม่มีข้อความใดๆสามารถออกมาจากที่นั่นได้ ดังนั้นแม้ว่าวันหนึ่งเจ้าจะประสบอันตรายจริงๆ แต่ข้าก็ไม่สามารถอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเจ้าได้ทันเวลาดังนั้นเจ้าจะต้องพึ่งตัวเองทุกอย่าง ซวนยี่กล่าวเสริม ข้าเข้าใจแล้วท่านอาจารย์ เจียงวู่เฉิงพยักหน้าอีกครั้ง มาเริ่มกันเถอะ เสียงของเจ้าวังทำลายล้างทำให้บทสนทนาของพวกเขาหยุดชะงัก เจียงวู่เฉิงเดินเข้าไปในหลุมมิติพร้อมกับคนอื่นทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ